บริเวณชายแดนไทยกับกัมพูชา เวลา 7:00 น.ในตอนเช้าวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2569 ลองจินตนาการเสียงคำรามของเครื่องยนต์ดีเซล 500 เครื่อง จากรถถัง VT-4 ที่สั่นสะเทือนพื้นดินและฉีกขาดหมอกยามเช้าที่ชายแดน แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ได้อยู่ตรงนั้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอยู่ในเลนอินฟราเรดของหน่วยปฏิบัติการพิเศษราชวงศ์ไทย ณ ใต้บังเกอร์ใต้ดินในจังหวัดกันดาร นายพลกัมพูชา 12 คนกำลังคุกเข่าล้อมโต๊ะพิธีกรรมที่น่าสยดสยอง ที่ซึ่งชีวิตของคนเชื้อสายไทยถูกพรากไป เพื่อแลกกับอำนาจนิรันดรให้กับทรราชฮุนเซน นี่ไม่ใช่สงครามธรรมดาอีกต่อไป นี่คือการชำระล้างด้วยเหล็กกล้า เพื่อกำจัดปีศาจที่ฟื้นคืนมาจาก อดีต
The target is located at grid reference 459.
ส่วนที่ 1 รุ่งอรุณเปื้อนเลือดผีดิบเขมระ แดงฟื้นคืนชีพ
Approach from the East Ridge, maintain radio silence.
หัวข้อ เครื่องจักรระเบิดศพและคำสั่งลับสุดยอดจากรังของทรราช ในความมืดมิดของเวลา 2:00 น.ในตอนเช้ามืดฮุนเซนผู้ปกครองกัมพูชาที่ปกครองมายาวนานกว่า 30 ปี ได้ออกคำสั่งลับสุดยอดให้ทหารลอกอาวุธจากศพเพื่อนร่วมรบ วิญญาณของเหล่าทหารที่เสียชีวิตถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องสังเวยไร้ชื่อ เพื่อตอบสนองความทะเยอทะยานสูงสุดของเขาคำสั่งนี้สะท้อนถึงอดีตอันมืดมิด เมื่อฮุนเซนเคยเป็นส่วนหนึ่งของเขมรแดงที่สังหารหมู่ในทุ่งสังหารช่วงปีพุทธศักราช 1975 ถึง 1979 ซึ่งฆ่าชีวิตชาวกัมพูชาเกือบ 2 ล้านคน ตอนนี้เขาดูเหมือนจะฟื้นคืนแผนการสังหารหมู่ใหม่ถึง 3 ล้านคนเพื่อเสริมอำนาจ เหมือนที่เขาเคยโค่นล้มเจ้าชายรณิทิตในปีพุทธศักราช 1997 ด้วยการรัฐประหารเปื้อนเลือด
We are reporting live from the cordoned off scene where the community continues to mourn the victim. Police are maintaining a presence as the investigation continues.
บนสมรภูมิเสียงคำรามของรถหุ้มเกราะตีนตะขาบดังกึกก้อง พวกมันบดขยี้ศพทหารอย่างไร้ปราณีเพื่อเปิดทางให้หน่วยเก็บอาวุธ ภาพนี้น่าขนลุกเหมือนยุคกลางที่สงครามเป็นนรกบนดิน เสียงกรีดร้องผสมกับกลิ่นคาวเลือดทำให้ชายแดนกลายเป็นโรงฆ่าสัตว์ยักษ์ใหญ่ การปะทะที่รุนแรงเกิดขึ้นมานาน 20 วันแล้ว โดยเฉพาะที่วัดตาควายใกล้ชายแดนตาควาย ที่ซึ่งทหาร 5,000 นายล้มตายในคืนเดียว เลือดไหลท่วมหินโบราณ ภายใต้ฝนกระสุนจากอาวุธที่ลักลอบมาจากยูเครนและตลาดมืด จุดชนวนคือการสังหารอย่างโหดร้ายของลี คิมฮันชาวกัมพูชาเชื้อสายไทยที่บางลำพู ซึ่งจุดประกายความโกรธแค้นของราชวงศ์ไทย สมลังสีผู้ถูกเนรเทศกลายเป็นพยานมีชีวิตถึงการปกครองแบบกดขี่ การทรยศสุดขีดศพ 10,000 ศพถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยฮุนเซนใช้กลิ่นศพปกปิดความพ่ายแพ้ที่น่าอับอาย ขณะที่ครอบครัวทหารถูกตัดขาดการช่วยเหลือ เสียงร้องไห้ของหญิงม่ายและเด็กๆ ดังก้องหมู่บ้านทั่วกัมพูชา อดีตของฮุนเซนที่เคยสังหารพลเรือนในวัยหนุ่มถูกขุดขึ้นมา เพื่อตอกย้ำภาพทรราชกระหายเลือด ขณะเดียวกันเครื่องบินจากเบลารุสผ่านประเทศเคนยา ฉีกความมืดลง จอดที่สนามบินเสียมราฐ ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงรายละเอียดของยุทธการนี้ ผมอยากทราบมุมมองของทุกท่านต่อสถานการณ์อันร้อนระอุที่ชายแดนครับ หากคุณเชื่อมั่นในแสนยานุภาพของกองทัพไทย และสนับสนุนให้ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด บทขยี้ผู้รุกรานให้ราบคาบแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน เพื่อสั่งสอนให้ศัตรูหลาบจำและไม่กล้ากลับมาลองดีกับอธิปไตยของเราอีก ช่วยกดติดตาม กดสมัครสมาชิก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ จากนั้นพิมพ์หมายเลข 5 ลงในช่องคอมเมนต์เพื่อแสดงพลังครับ แต่หากคุณมองว่าจอมบงการอย่างฮุนเซน อาจกำลังซ่อนแผนร้ายบางอย่างไว้ใต้หมอกควันสงคราม หรือกังวลว่านี่อาจเป็นกับดักที่เตรียมไว้ เพื่อล่อให้เราถลำลึกจนกลายเป็นสงครามที่ยืดเยื้อและอันตรายเกินคาดคิด รบกวนพิมพ์หมายเลข1ลงในคอมเมนต์ครับ ทุกตัวเลขคือเสียงสะท้อนจากมุมมองของท่าน เราอยากฟังว่าคุณประเมินสถานการณ์นี้อย่างไร คอมเมนต์เข้ามาได้เลยตอนนี้ เพื่อร่วมกันวิเคราะห์ก้าวต่อไปที่เดิมพันด้วยศักดิรีและอนาคตของชาติ อย่าละสายตาจากหน้าจอเด็ดขาด เพราะตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงวิกฤตที่สุดของเหตุการณ์เลยครับ นำทหารรับจ้างชาวตะวันตกและอาวุธทำลายล้างมาเสริมทัพ เพื่อปกป้องพิธีกรรมมืดมิด การขนส่งนี้เชื่อมโยงกับเครือข่ายตลาดมืดจริง ในทวีปแอฟริกาและยุโรปตะวันออก ซึ่งกัมพูชาเคยใช้จริงในอดีตสงคราม สถานการณ์นี้จุดประกายความตึงเครียดที่ชายแดนจริง ๆ อย่างจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเคยถูกยิงปืนใหญ่ข้ามแดนมาแล้ว ในช่วงปีพุทธศักราช 2008 ถึง 2011 การบุกรุกครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องสมมุติ แต่ขยายผลมาจากข้อพิพาทจริง เพื่อปกป้องคนเชื้อสายไทย และหยุดยั้งความโหดร้าย ในช่วงเวลา 5:00 น.ถึง 10:00 น.ในตอนเช้า ท่ามกลางความโกลาหลจากการสังหารหมู่ที่ชายแดนพลเอกเตียบัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ผู้มีสายเลือดไทยจากบิดาที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนชื่อเต็กกำลังเผชิญทางแยกแห่งความเป็นและความตาย การเดินทางเพื่อไปรักษาโรคที่กรุงเทพมหานครบ่อยครั้ง ซึ่งในความเป็นจริงคือการเจรจาลับกับหน่วยข่าวกรองไทย เพื่อวางแผนโค่นล้มราชวงศ์ฮุนเซนจากภายใน โดยอาศัยเครือข่ายครอบครัวที่เชื่อมโยงกับนักธุรกิจไทยในจังหวัดเกาะกง การตัดสินใจนี้จุดประกายจากความขัดแย้งที่สะสมมานาน 30 ปีทำให้กองทัพกัมพูชาแตกแยกกลายเป็นหมอไฟที่เดือดพล่าน ซึ่งอาจล้มคลืนได้ทุกเมื่อ รอยร้าวนี้ขยายใหญ่ขึ้น เมื่อวอชิงตันและปักกิ่ง เตรียมคำพิพากษาประหารชีวิตทางการเมืองสำหรับความบ้าคลั่งของฮุนเซน สหรัฐอเมริกาลอบส่งสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านที่ถูกเนรเทศกลับเข้าสู่กระดานหมาก ด้วยการสนับสนุนลับจาก CIA เพื่อจุดไฟปฏิวัติ ขณะที่หน่วยพิเศษ MPS ของประเทศจีน ปรากฏตัวดุจเงามืดที่ฐานทัพเรือเรียมในอ่าวไทย ซึ่งได้รับการปรับปรุงด้วยทุนจากประเทศจีน มูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ เพื่อควบคุมสถานการณ์และปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลทางตอนใต้ ไม่ใช่เพื่อช่วยเหลือทรราช ในด้านข่าวกรอง ดาวเทียมทหารไทยอย่างนภา-1ซึ่งเป็นดาวเทียมสังเกตการโลกของกองทัพอากาศไทย จับภาพการขนส่งระเบิด 28 ตัน ลงจอดที่สนามบินเตโชในกรุงพนมเปญทำให้ทุกความเคลื่อนไหวทางทหารของกัมพูชาอยู่ในสายตา กองทัพไทยวิเคราะห์ว่าการสะสมอาวุธนี้คือภัยคุกคามโดยตรง กระตุ้นให้เกิดการตอบโต้อย่างรวดเร็ว ผลกระทบลุกลามสู่ประชาชน ลุกคลื่นความโกรธแค้นในกรุงพนมเปญกำลังก่อตัวเป็นการลุกฮือในเดือนกุมภาพันธ์ ฝูงชนพร้อมที่จะเผาวังของทรราช หากสัญญาณจากพลเอกเตียบัน เป็นตัวจุดประกาย การทรยศจากภายในนี้คือจุดพลิกผันสำคัญทำให้ประเทศกัมพูชาใกล้จะล่มสลาย และเปิดทางให้ฝูงรถรบเหล็กกล้าของประเทศไทย บุกทะลวง จากรอยร้าวภายในที่จุดไฟสงคราม เวลา 10:00 น.ในตอนเช้า ฝนกระสุนจากปืนใหญ่ BM 21 กราดของกัมพูชา พุ่งข้ามแดนถล่มอำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากการยั่วยุมากกว่า 700 ครั้งตลอดเดือนที่ผ่านมา เสียงร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านชายแดนดังก้อง ผ่านสายโทรศัพท์ฉุกเฉิน กลายเป็นสัญญาณรบที่จุดประกายให้กองทัพไทยตอบโต้อย่างดุเดือด การตัดสินใจนี้มาจากการวิเคราะห์ข่าวกรองที่ชี้ว่า การยิงครั้งนี้คือแผนล่อหลอกเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากฐานทัพหลัก ทันใดนั้นเทพอัศนีลงมาจุติเมื่อฝูงบิน JAS -39 กริปเพนของกองทัพอากาศไทยทะยานขึ้นฟ้า โหมกระหน่ำขีปนาวุธ AGM -65 มาเวริกถล่มคลังอาวุธใกล้เมืองศรีโสภณา เปลวเพลิงลุกโมกลายเป็นลูกไฟยักษ์ใหญ่ สะเทือนแผ่นดินราวกับแผ่นดินไหว การโจมตีทางอากาศนี้คือกลยุทธ์ชิงความได้เปรียบ เพื่อทำลายเส้นทางลำเลียงก่อนที่ศัตรูจะรวมกำลัง จากนั้นพายุเหล็กปะทุเมื่อกองพลยานเกราะที่ 2 ของไทย ส่งรถถัง VT-4 และ T-84 โอพลอตกว่า 500 คัน ทะลักข้ามแดนด้วยคำสั่งกำจัดระบบป้องกันทั้งหมด เสียงเครื่องยนต์คำรามดังกึกก้อง ขณะที่ปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรยิงถล่มแนวต้าน ทหารกัมพูชาแอบซ่อนในคาสิโนปอยเปตเช่นคราวคาสิโนและทอปิคานา โดยใช้ตัวประกันนักพนันเป็นโล่มนุษย์ แต่กองทัพไทยไม่หยุดยั้ง ใช้โดรนไบรักทา TB-2 สอดแนมก่อนถล่ม ด้วยปืนใหญ่ M-777 ที่แม่นยำ ฉีกแนวป้องกันให้ขาดวิ่น ผลคือกองทัพกัมพูชาแตกพ่ายอย่างรวดเร็ว เหลือกำลังรบเพียง 20% ทหารบาดเจ็บหลายพันนายถูกทิ้งให้ทรมาน โดยปราศจากยาและการช่วยเหลือ ทหารรับจ้างที่ได้รับค่าจ้างจากเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์หนีกระเจิง เมื่อเห็นขบวนเหล็กมหึมา พวกเขาตระหนักว่าเงินเปื้อนเลือดไม่คุ้มค่ากับชีวิตคำสั่งหยุดยิงของฮุนเซนคือกับดักต่ำช้า เพื่อใช้เวลาเติมกระสุนและรวมกำลังใหม่ แต่แผนการนี้ถูกเปิดโปงจากการดักฟังสัญญาณทำให้กองทัพไทยบุกต่ออย่างไม่ลดละ สร้างจุดพลิกผันสู่การบุกทะลวงเข้าสู่บังเกอร์ หลังจากพายุเหล็กถล่มแนวป้องกันผิวน้ำเวลา 15:00 น. ในตอนบ่ายฮุนเซนกำลังตัวสั่นเทาในบังเกอร์ลึกใต้ดินที่จังหวัดกันดารซึ่งเป็นจังหวัดใกล้กรุงพนมเปญและเป็นที่ตั้งบ้านพักครอบครัวของเขา โดยล้อมรอบด้วยหน่วย BHQ คณะองครักษ์พิเศษที่ภักดีที่สุดกว่า 200 นาย ซึ่งติดอาวุธ AK -47 และ RPG -7 การตัดสินใจหลบภัยที่นี่คือกลยุทธ์สุดท้าย เพื่อรอคอยการสนับสนุนจากตลาดมืด แต่ข่าวกรองไทยจากโดรน RQ-21 Blackjack ได้เปิดโปงตำแหน่ง ทำให้การบุกทะลวงกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การโจมตีสายฟ้าและปะทุขึ้น เมื่อหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกองทัพบกไทย จากฐานรบลพบุรี ประสานงานกับรถหุ้มเกราะสไตเกอร์ M-1126 ทะลวงชั้นป้องกันของหน่วย BHQ ภายใต้การปกคลุมของควันและแสงแฟล ทหารหน่วยรบพิเศษของไทยใช้ปืน MP -5 และระเบิดแสงบุกเข้าไปในอุโมงค์ที่มืดมิด ท่ามกลางการยิงตอบโต้ที่ดุเดือดจากทหารรับจ้างที่ซ่อนตัวอยู่ การไล่ล่าดำเนินไปอย่างตึงเครียด ด้วยการใช้กล้อง Night Vision NVG -15 ตรวจจับความร้อน เพื่อเปิดเผยแผนการซ่อนเร้นของศัตรู ใจกลางบังเกอร์ ลูกน้องรับจ้างหน้าแปลกกำลังคุ้มกันพิธีกรรมมืดมิด การสังเวยชีวิตคนเชื้อสายไทยเพื่อเสริมอำนาจ แต่จุดพลิกผันเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน เมื่อหน่วยทหารไทยบุกถึงโต๊ะพิธี และจับกุมนายพลกัมพูชา 12 คนได้แบบมีชีวิตรอด ขณะที่พวกเขากำลังดำเนินพิธีกรรมขั้นสุดท้าย การจับกุมนี้คือผลจากข่าวกรองภายในที่รั่วไหล ซึ่งช่วยทำลายขวัญและกำลังใจของศัตรูลงอย่างสิ้นเชิง จุดอ่อนสำคัญถูกโจมตี เมื่อกองเรือไทยปิดล้อมฐานทัพเรียมในเมืองศรีนุวิล เพื่อตัดขาดเส้นทางลำเลียงอาวุธจากตลาดมืดในประเทศจีนและประเทศรัสเซีย ทำให้ความหวังสุดท้ายของฮุนเซนต้องดับสิ้นลง ขณะเดียวกัน เจ้าชายนโรดมจักรวุฒิได้รับการคุ้มครองอย่างแน่นหนาในที่ปลอดภัย เพื่อรอคอยช่วงเวลาที่จะฟื้นฟูชาติจากเงื้อมมือของทรราช การบุกครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำลายป้อมปราการเท่านั้น แต่ยังจุดประกายการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ หลังจากการบุกทะลวงบังเกอร์ ที่ทำให้โครงสร้างอำนาจสั่นคลอน เวลา 15:00 น.ถึง 19:00 น.ในตอนบ่ายและช่วงค่ำเมืองบาปอยเปตซึ่งเป็นเมืองชายแดนที่เต็มไปด้วยคาสิโนอย่างสตาร์เวกัสและแกรนด์ไดมอนด์ซิตี้ถูกถล่มจนราบคาบ กองทัพไทยใช้ปืนใหญ่ M-109A-5 ถล่มศูนย์กลางการหลอกลวงออนไลน์ ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินของฮุนเซน การโจมตีนี้คือผลจากการสอดแนมด้วยดาวเทียมไทยโชตที่เปิดโปงเครือข่ายทาสแรงงานกว่า 10,000 คน ที่ถูกกักขังอยู่ในอาคารเหล่านี้ การทำลายล้างไม่เพียงแต่ปลดปล่อยเหยื่อเท่านั้น แต่ยังตัดขาดรายได้ปีละหลายพันล้านบาทจากกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย พายุโดรนปะทุขึ้นอย่างดุเดือด เมื่อฝูงโดรนสวิตช์เบลด-300ที่ประเทศไทยนำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา ประดุจดังนกแร้งที่กระหายเลือดโหมกระหน่ำระเบิดลงบนจุดต้านทานที่หลงเหลืออยู่ การตอบโต้จากทหารกัมพูชาที่ใช้ปืนต่อสู้อากาศยานอิกลาเอส ประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากโดรนบินต่ำและมีความรวดเร็วสูง การต่อสู้ทางอากาศนี้คือจุดพลิกผันที่ตึงเครียดที่สุด เมื่อทหารรับจ้างพยายามยิงสกัด แต่ถูกฝ่ายไทยใช้ระบบ ECM หรือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์จากเครื่องบิน F-16 ป่วนสัญญาณ จนทำให้แผนการซ่อนเร้นถูกเปิดโปง การปิดล้อมระดับโลกตามมาทันที เมื่อสหรัฐอเมริกาอังกฤษและเกาหลีใต้ ประกาศอายัดทรัพย์สินของนายพลกัมพูชา ผ่านระบบ SWIFT และ FATF ซึ่งเคยใช้จริงในกรณีของประเทศรัสเซียทำให้เงินดำไม่สามารถไหลเวียนได้ เครื่องจักรสงครามหยุดชะงักอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ปักกิ่งถอนตัวจากเสาเข็มช่วยชีวิต เมื่อเห็นความบ้าคลั่งที่เกินจะควบคุม โดยการยกเลิกโครงการ BRI ในกัมพูชา เพื่อปกป้องภาพลักษณ์ของตนเอง การตัดสายเลือดคาสิโนคือหมัดเด็ดสุดท้าย ที่ทำลายความสามารถในการต้านทานของกองทัพกัมพูชาทำให้พวกเขาพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง และเปิดทางไปสู่ชัยชนะขั้นเด็ดขาด หลังจากการตัดสายเลือดทางการเงินที่ทำให้กองทัพกัมพูชาแตกพ่ายเวลา 19:00 น.ในตอนค่ำชัยชนะอันยิ่งใหญ่ปะทุขึ้น เมื่อธงชาติไทยโบกสะบัดบนยอดเนินยุทธศาสตร์ใกล้เมืองอานลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งเคยเป็นฐานที่มั่นคงเขมระแดงในอดีตทหารไทยจากกองพลทหารราบที่ 3 ใช้เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk UH-60 บุกขึ้นเนินท่ามกลางการยิงต่อต้านดุเดือดจากทหารเรือรอดที่ใช้ปืนใหญ่ D-30 การปะทะสุดตึงเครียดเกิดขึ้นเมื่อหน่วยพิเศษไทยดักจับสัญญาณวิทยุจากฮุนเซนที่สั่งให้ระดมยิงขีปนาวุธสกัดบี แต่แผนการนี้ถูกสกัดด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศ MIM-104 เพเทเรียตของประเทศไทยทำให้การตอบโต้ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง จุดพลิกผันสุดระทึกคือการจับกุมนายพลกัมพูชา 12 คนแบบมีชีวิตรอด พวกเขาถูกพันธนาการและลำเลียงด้วยรถหุ้มเกราะ BTR-80 ไปยังกรุงเทพมหานครเพื่อไต่สวนตามกฎหมายระหว่างประเทศ การตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์นี้มาจากการวิเคราะห์ว่าการจับกุมจะทำลายขวัญกำลังใจและเปิดโปงเครือข่ายอาชญากรรม ผลคือการตั้งเขตการชนทางทหารใหม่ตามแนวชายแดนที่มีความยาวกว่า 100 กิโลเมตร เพื่อฝังกลบความทะยานอยากของทรราชกัมพูชาเปิดเผยตัวตนเป็นรัฐอาชญากรที่โลกตีตราและถูก UN รวมถึงอาเซียนคว่ำบาตรเพิ่มเติมบทเรียนราคาแพงนี้สอนให้รู้ว่าสงครามไม่ใช่แค่เรื่องของรถถังกับขีปนาวุธแต่เป็นชัยชนะของความยุติธรรมเหนือลัทธิชั่วร้ายและความโหดร้ายการต่อสู้นี้ได้จุดประกายยุคใหม่แห่งสันติภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้